ชิบหาย stamina กู ข้างล่างมี stamina โอ้โห กราบสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้หยิบเกมอินดี้สยองขวัญญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาอีกแล้ว เกมแนวภาษาญี่ปุ่นจากประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวของ Suspicious Person Information พูดตามพี่ได้ไหมฮะ Suspicious Person Information แปลว่าอะไร แปลว่าข้อมูลของคนที่น่าสงสัยครับ คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแผ่นป้าย เวลาไปตามสถานที่ต่างๆ ถ้ามันมีคนที่แบบว่าเคยก่อเหตุอาชญากรรมบางอย่างไว้เขาจะแปะเขาเรียกว่ารูปพรรณสันฐานของผู้ต้องสงสัยเอาไว้ คิดว่าเกมนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคนเหล่านี้เนี่ยแหละ จะน่ากลัวแค่ไหน จะมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นมากน้อยเพียงใด ตามพี่นัทมา พี่นัทจะพาทุกคนไปสัมผัสกับอาชญากรรมที่ประเทศญี่ปุ่นกันเอง เสียงระทึกใจมาก ว้าว วันที่ 14 ตุลา วันศุกร์เวลาเที่ยงคืน 38 นาที โอ้ยวันนี้กลับสายอีกแล้วเนี่ย ดึกมากแล้ว ฉันกลัวหน่อยๆนะเนี่ย ตอนกลางคืนแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลย รีบกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า กดแท็บเพื่อ setting โอเค กลับบ้านกลับบ้าน บรรยากาศก็คือเป็นเขาเรียกว่ายามค่ำคืน บนถนน ประเทศญี่ปุ่น มีป้ายด้วยอะไรเนี่ย นี่เป็นป้ายประกาศครับ พักหลังๆมานี้มีรายงานเกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัย มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ หากคุณเห็นใครน่าสงสัยกรุณาติดต่อตำรวจทันที แล้วต้องมาเป็นตอนที่กูมาเดินกลับบ้านตอนเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ คนน่าสงสัยอย่างนั้นเหรอ เมื่อวานนี้ฉันก็ผ่านมาแถวนี้เหมือนกันเนี่ย หรือว่าเราคือคนน่าสงสัยกันนะ เสียงอะไรวะ เสียงระทึกใจนี่คืออะไรวะ เกมนี้กดชิปวิ่งไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมพยายามกดวิ่งแล้ว เพราะถ้าเป็นผมผมจะไม่เดินช้าๆแบบนี้ เอ๊ะ บอกให้กูเดินข้ามถนน บ้าเอ้ย เดินไปทางนี้ไม่ได้ มีการก่อสร้าง แต่กูเห็นคนนั่นน่ะ ถึงมันจะอ้อมแต่เราต้องเดินข้ามถนนนี้ไป อ๋อไฟแดงอยู่ ระหว่างที่รอไฟแดง ผมเห็นหลวงจีนคนหนึ่งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามครับทำไมถึงมีพระมายืนใน นั่นดิ นั่นน่ะ ทำไมพระถึงมายืนตอนดึกๆอ่ะ กูต้องกดปุ่มใช่ไหม ญี่ปุ่นต้องกดปุ่มทั้งๆที่ไม่มีรถก็ต้องกดปุ่ม คนที่นี่เขาเคารพ กฎจราจรอย่างมาก แล้วหลวงพ่อก็หยุด เพื่อ เธอ ฉันสัมผัสถึงอะไรบางอย่าง แปลกๆได้จากเธอนะ ระวังตัวด้วยล่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย บางอย่างแปลกๆอย่างนั้นเหรอ ไอสัตว์แล้วเพลงข้ามถนนก็เป็นเพลงแบบ หลอนๆด้วยนะ แล้วหลวงพ่อมาเดินดึกๆเพื่อมาทักกูว่า รู้สึกแปลกๆเธอมีกลิ่นอายแปลกๆระวังตัวด้วยโอ้โห มีคนมาทักกูแบบนี้ตอนกลางคืน กูเรียกแท็กซี่เลยนะ กูไม่เดินอย่างนี้หรอกนะบอกไว้ก่อน โอ้ยนี่มัน What อุ้ย บีบแตรใส่กูทำไมเนี่ย สนามเด็กเล่นครับ แล้วมีรถตู้สีดำวิ่งมาบีบแตรอัดเราเพื่อ มันไปดักรอข้างหน้าปะเนี่ย นี่กูจะโดนลักพาตัวปะเนี่ย ไม่ดีแล้วว่ะ ไอ้เชี่ย ไปทำเหี้ยอะไรตู้น้ำเนี่ย กูถอยยาวเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ปวดหัวเลย ก่อนจะไปต่อนะครับผมขออนุญาตก่อนเลยฮะใส่แว่น OPHTUS สักนิดนึงแล้วกันนะครับแว่นกรองแสงแว่นตาเกมเมอร์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เล่นเกมในที่มืดๆปวดตาเพ่งนานๆแว่น OPHTUS ช่วยคุณได้ครับโดยเฉพาะรุ่น OPHTUS Spitfire เนี่ยใส่มาเป็นปีนะฮะของดีจริงอยากสั่งซื้อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยใครอยากลอง test ไปที่ช็อป OPHTUS ได้สยามสแควร์ซอย5ครับบอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที100 บาทปวดหัวเลยครับ แล้วคือกูต้องเดินผ่านมึงเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โหแย่มาก ใครวะเนี่ย พวกมันมองมาทางนี้ด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยวิ่งทำไมเนี่ย เสียงวิ่งกูขี่จักรยานเลยได้ไหม ได้ไหมเลิกเดินมึงวิ่งได้แล้ว ปุ่มวิ่งอยู่ไหน แล้วตู้โทรศัพท์อีก นี่รวมมิตรคนแปลกเหรอเนี่ยคืนนี้ เฮ้ยนี่มัน เลโกะนี่นะ คนรู้จักเหรอ วันนี้เลโกะก็ทำงานกะดึกเหมือนกันเหรอเนี่ย คืนนี้มันน่ากลัวมากงั้นเราเดินไปกับเลโกะดีกว่า เลโกะ เอ้ากรีดทำไมอะ เลโกะเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เธอดูประหลาดใจมาก ตอนที่เธอหันกลับมาแต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรนี่นา ว้าว เฮียเนี่ย นี่มันไอ้ผู้ชายคนก่อนหน้านี้นี่หว่า โอ้ยไอ้สัส นี่มันแอบตามกูมาเหรอเนี่ย พอแล้วฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย แล้วข้างหน้ามีเสียงรถเนี่ยมันจอดอยู่เนี่ย เฮียระแวงหน้าระแวงหลังไปหมดแล้วเนี่ย ว่าโดนรวบไหมเนี่ย มาจอดทำอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ยตายแล้วเกม เมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ยบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย กูเดินหันหน้าไม่ได้เนี่ยกูต้องเดินหันหลังอะเนี่ย ฮาจิกเลโก้ มึงไม่รอเพื่อนเลย อะไรอีกกุญแจอะไรอีก มีบางอย่างตกอยู่ที่พื้นนี่มันกุญแจบ้านเลโกะนี่นะบางทีเธอจะทำตกเอาไว้อะ พอเมื่อกี้เธอรีบไปเกินอะ สงสัย ฉันว่าต้องเอาไปคืนแล้วแหละบ้านเลโกะน่าจะอยู่ทางข้างหน้าในฝั่งตรงข้าม I found เลโกะ key แต่กูข้ามไปไม่ได้ โอ้ยวิ่งเถอะเกมนี้วิ่งเถอะปุ่มชิปอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกว่ากูต้องกดข้ามถนนอีกนะ ลูกงี้กูไปวัดกับหลวงพ่อดีกว่า สัตว์โคตรน่ากลัวเลย เมื่อไหร่จะเขียวเนี่ยกูมองมุมกว้างนี้ไว้ได้ไหมเนี่ย เผื่อมีตัวเหี้ยเดินตาม เฮ้ย อะไรของพวกมึงวะเนี่ย ตอนแรกกูนึกว่าหลวงพ่อน่ากลัว ตอนนี้หลวงพ่อแม่งดูปลอดภัยสุดแล้วเนี่ย เฮ้ยอึดอัดชิบหายวิ่งก็ไม่ได้ เลโก เลโกลืมกุญแจบ้านไว้ใช่ไหม ขอค้างบ้านมึงได้ไหมเลโก เลโก เฮ้ย เอ้า เป็นอะไรเนี่ยเลโก เป็นอะไรของเธอเนี่ยอยู่ดีๆเธอก็หมดสติไป เอ้าอีห่าเป็นลมซะงั้น เฮ้ย กูเจอมึงแล้ว ฉันต้องวิ่งแล้ว เอ้า ไอ้เหี้ยละทิ้งเลโกะไว้เลย ชิบหาย stamina กู ข้างล่างมี stamina โอ้โห โอ้โห โอ้มี stamina หมดด้วยอ่ะ นี่ไงอพาร์ตเมนต์ กุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหน ฉันทำหล่นเมื่อกี้นี้แน่เลย เอา ไอ้เหี้ย โอ้เสียงกุ้งกิ้งเมื่อกี้คือกุญแจตก ทำไมมึงไม่ไปเล่นเลโก้วะมึงมาเล่นกูทำไมเนี่ย อีเลโก้มันก็นอนของมันอยู่ตรงนั้นนะมึงจะมาตามกูทำไมเนี่ย พอฉันตื่นขึ้นมา ฉันพบตัวเอง อยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล จากที่พยาบาลเล่าให้ฟัง ดูเหมือนจะมีคนในละแวกบ้านพบฉันระหว่างที่พวกเขากำลังลาดตระเวนอยู่แล้วก็ช่วยเหลือฉันไว้ ผู้ชายคนนั้นแอบตามฉันมา เขาถูกส่งตัวให้ตำรวจ ฉันรู้สึกโล่งอก แต่ก็ช่วยไม่ได้เลย ที่จะรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนฉันจะสามารถได้รับความสงบสุขกลับมาอีกครั้งแล้ว กับชีวิตประจำวันอีกไม่นานป้ายเตือนอันนั้นน่ะก็คงถูกปลดลงแล้วล่ะครับก็คือ คงไม่ต้องใช้มันอีกต่อไปแล้วจริงหรือเปล่า Ending A คนร้ายถูกจับ มี Ending B ด้วยเหรออยากรู้แล้วสิอยากรู้เหมือนกัน ถ้าเราสมมติแล้วถ้าเราเก็บกุญแจได้ เรากลับไปเก็บกุญแจแล้วไงต่อ Yes Run has been enabled อ๋อให้วิ่งได้เลยตั้งแต่แรก โอเค ก่อนหน้านี้มันกดชิปวิ่งไม่ได้ไง รอบนี้ได้แล้ว วิ่งเลยไม่อ่านป้ายด้วยเพื่อเอาฉากจบใหม่ หลวงพ่อ วันนี้หนูจะไปกับหลวงพ่อ เรามาดูว่ารอบสองจะเป็นยังไงครับ หลวงพ่อหลับตาเดินด้วยนะอันตรายนะคะหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าเธอฉันรู้สึกบางอย่างระวังตัวด้วยงั้นหนูไปกับหลวงพ่อแล้วกันค่ะ หนูไปส่งหลวงพ่อเอง หนูอยากรู้ว่าสุดท้ายหลวงพ่อจะไปที่ไหน เราถูกหลวงพ่อดันครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหนล่ะคะ อาตมาขอไปส่งไม่ใช่ <laughs> อาตมาใช้เรียกพระดีกว่า ดิฉันขอไปส่งได้ไหมคะ นัมเมียวโฮเรงเกเกียว ที่หยด ที่หยด หลวงพ่อไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นถูกป่ะ ไอ้กูว่าหลวงพ่อหน้าตามกันเนี่ยหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันได้แค่นี้ครับหลวงพ่อจะหายไปในความมืด โคตรแย่ ไฟเขียวแม่งรอกูด้วยนะรอนานด้วย ที่หยด รอบนี้จะโดน jump scare ที่ตู้น้ำอีกแล้วใช่ไหม มา คุยกับแม่งนี้มึงเป็นใครวะ เฮ้ย หยอดน้ำกินซะหน่อย เฮียน่ากลัวใช่ไหม สัตว์ แม่งเอ้ยเอาอีกแล้ว กูไม่คุยกับมึงแล้วเลโกะ วิ่งไปเลยดิ รอด้วยเลโกะ ถ้าเราโทรศัพท์อะ ไปดีกว่า กูไม่หันกลับไปมองด้วย รอบนี้กูจะไม่โดน jump scare อีก มิสเกตา เจอตัวจนได้มิสเกตา ทำไมเราไม่เข้าบ้านเลโกะไปเลยวะ สมมติกูไปทางนี้อะ มิสเกตา อยากรู้ว่าถ้ากุญแจหล่นแล้วเราจะหากุญแจเจอไหมวะ หรือว่าฉากจบที่2คือเราโดนลวกอุ้ยเชี่ยเกือบตาย ลืม ไปโดนรถชนตายแล้วเมื่อกี้เนี้ย มิสเกตา เลโก เลโกวูบ เลโกวูบ เลโกหวอออกแล้ว ฉันเข้าบ้านเธอก่อนได้ไหม <laughs> เชี่ยมันเพื่อนกูตาย
見つけた。
มิสเกตา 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 กุญแจ stamina ไม่มีหมดว่ะรอบนี้ เก็บกุญแจแล้ว เกือบไป รอบนี้ฉันไหวตัวทัน stamina ไม่มีวันหมด เปิดประตูเข้าห้องไปครับ กูว่าเข้าห้องแล้วแม่งไม่จบ <sighs> เกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย จำได้แล้ว ไอ้คนบ้าคนนั้น มันคือ ประธาน ของสมาคมในละแวกบ้านนี้นี่นา อ้าว Chairman of the Neighborhood Association ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกเหมือนแบบสมาคมที่เอาไว้ดูแลคนในชุมชนนะครับไอคนเมื่อกี้คือประธานของกลุ่มนั้นเลยนะอย่าบอกนะว่าไอประธานคนนั้น คือคนน่าสงสัยอะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้ว เราอยู่ในห้องแล้วจริงหรือเปล่า เราปลอดภัยแล้วใช่ไหมห้องโคตรสกปรกมึงเป็นผู้หญิงยังไงเนี่ย Investigate ประตูเพื่อ ทำอะไรไม่ได้เด้อเปิดอะไรก็ไม่ได้เด้อ ทำไมห้องมันเละอย่างนี้อะ ถามจริง เป็นคนยังไงเนี่ย ตู้เสื้อผ้าโคตรน่ากลัว เหี้ยมันเนี่ย มีแต่เบียร์ โอ้โห สกปรกสุดๆแล้ว โทรศัพท์ไง ไดอารี่ มีไดอารี่ด้วย วันที่ฉันรอคอยได้มาถึงอันนี้คือวันที่27เดือน8นะครับ ในที่สุดวันที่ฉันรอคอยก็มาถึง ในที่สุดฉันก็ได้รับผลงานชิ้นเอก ของเจ้าแห่งการทำชุดว่ายน้ำโรงเรียน มันสวยมาก นึกว่าออกมาจากหนังฝรั่งเศส ฉันค่อยๆแกะถุงนั้นออกมา ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจฉันกำลังเต้นอย่างรุนแรง ผิวผ้าทั้งหมดนี้มันแบบว่าเหมือนมาจากโลกที่ฉันไม่รู้จัก ก็คือสั่งชุดว่ายน้ำมาประมาณนั้น กำลังแบบ พอใจกับชุดว่ายน้ำแบบรอคอยชุดว่ายน้ำตัวนี้มานานมาก จากนั้น โอ้ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับพื้นผิวของชุดว่ายน้ำที่ฉันได้สัมผัสมัน ต้องเป็น school swimsuit นะคือชุดว่ายน้ำแบบของเด็กนักเรียนอ่ะ นี่มันไม่น่าจะเป็นของพิเศษสำหรับฉันคนเดียวแล้ว ฉันอยากให้ทุกคนที่อยู่เคียงข้างฉันได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ได้สัมผัสผิวผ้านี้ด้วย เนื้อผ้านี้ด้วย แต่ว่าฉันจะอธิบายสิ่งนี้ต่อคนอื่นยังไงดีอ่ะ ฉันสามารถใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการโพสต์รูปภาพแล้วก็เขียนรีวิวก็ได้ แต่แค่นั้นมันอาจจะไม่พอ ฉันว่า ทำยังไงดีให้ทุกคนได้เห็นถึงเสน่ห์ของชุดว่ายน้ำตัวนี้ วันที่ 11 เดือน 10 ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันเชื่อว่า หากฉันเดินไปในเมืองด้วยการใส่ชุดว่ายน้ำตัวนี้แล้วก็ต้องมีหลายคน สังเกตเห็นถึงคุณค่าของมันแน่ๆ ฉันก็เลยตัดสินใจ แบ่งปันประสบการณ์พิเศษนี้ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยทุกคน จะต้อง ประทับใจในความสวยงามของเนื้อผ้าของชุดว่ายน้ำตัวนี้แน่ๆ โอ้ ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว วันนี้เป็นวันที่จะไม่มีวันลืม เพราะว่าฉันสามารถ แสดงชุดว่ายน้ำของโรงเรียนต่อหน้าทุกคนได้ หลังเลิกงานตอนดึกๆ ฉันใส่เจ้าเสื้อชุดว่ายน้ำของโรงเรียนตัวนี้ ไปรอบๆเมือง ถึงมันจะดึกแล้ว แต่ทุกคนที่ฉันเจอก็ทำหน้าประหลาดใจ แล้วก็ทำหน้าชื่นชมมาก ภายใต้แสงของถนนยามค่ำคืน ชุดว่ายน้ำนี่ส่องประกาย กับพระจันทร์ แสงนั่นดูเหมือนจะ สะกดหัวจิตหัวใจของผู้คนที่อยู่รอบตัวฉัน มันเติมเต็มตัวตนของฉันบนท้องถนนนี่ ฉันได้เห็นสีหน้าของผู้คนที่มีความสุข หัวใจฉันเองก็ถูกเติมเต็มไปด้วย ฉันจะ ทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ฉันเชื่อว่าการกระทำแบบนี้ จะเป็นแสงแห่งความหวังให้กับทุกคน คือการที่มึงออกไปใส่ชุดว่ายน้ำโรงเรียนไปเดินตอนกลางคืน ก็คือมึงเรียกแขกนั่นแหละ แล้วมึงก็ได้คนโรคจิตมาตามมึงไง นี่แหละ คือสิ่งที่มึงได้รับล่ะ เฮียวันเนี้ย กูนึกว่าผู้ชายโรคจิตเปล่าเลย อีเนี่ย โรคจิต แล้วคือ อะไรเนี่ย เฮ้ย เอากูเป็นผู้ชายเหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ย คนเมื่อกี้ที่วิ่งตามเรามาไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาคือประธานชมรมดูแลคนในหมู่บ้าน เขาไล่ตามเราอะถูกแล้ว ขนาดรถยนต์ยังบีบแตรใส่เราเลย เพราะเราเนี่ยคือคนโรคจิต เราคือคนโรคจิต เราคือคนน่าสงสัย เลโกะกลัวก็ไม่แปลก จะกรี๊ดเป็นสลบอะไรก็ไม่แปลกเขามันไม่ได้กรี๊ดไอ้ผู้ชายคนนั้นมันกรี๊ดเรา มันตกใจเรา โอ้สวยเหลือเกิน โอ้ยฉันต้องให้ทุกคนได้เห็นความงามนี้แล้ว โอ้ยฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยอ่ะ พรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ไอ้เหี้ยกูนี่เอง กูไม่น่าไปกลัวคนอื่นเลย กูนี่แหละคือคนที่น่ากลัวที่สุด จบแบบบีรายงานว่าได้เห็นคนน่าสงสัยอีกหลายครั้งเลยทีเดียว ยอดเยี่ยมครับ ฉีก ฉีกมาก เป็นไง และนี่คือเกม Suspicious Person Information จากเกมสยองขวัญสู่เกมตลก โอเค ยอดเยี่ยมนะ เซ็กซี่ที่สุดเลยอ่ะ ฉันก็ว่าแล้วชุดว่ายน้ำตัวนี้มันจะต้องส่องประกายต่อหน้าทุกคนอย่างแน่นอนเนี่ยแต่ว่าส่องประกายเข้าตาฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าฉันมีแว่นกรองแสงที่ดีที่สุดอยู่แล้วก็คือแว่นออฟตัสนั่นไง เห็นไหมล่ะ ต่อให้แกจะส่องประกายแค่ไหน ฉันก็ไม่แพ้ทางแกหรอกแว่นใส่ชุดว่ายน้ำแกเป็นโรคจิต อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อแว่นได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่าง บอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที100 บาทเลย ของดีจริงแว่นตาเกมเมอร์ ใส่หูฟังแบบลื่นปื๊ดไม่ติดไม่ขัดเลย เพราะเขาดีไซน์มาเพื่อให้เล่นเกมได้โดยเฉพาะเลย วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า เดี๋ยวพี่ใส่ชุดว่ายน้ำมา โอเคไหมสวัสดีค่ะ